สวัสดีครับ
ได้โปรด
วันนี้พามาพระธาตุนาดูนนะครับ
ไม้
อุทยานสร้างใหม่นะครับ
หรือทำให้เกิดรอยภายในสวนพุทธศิลป์สวนพุทธศิลป์ขอขอบคุณครับและขอให้ท่าน
มีค่าเข้า
แต่ความสุขความเจริญด้วยเทอญ
ท่านละยี่สิบบาทนะครับ นี่
สาธุสาธุสาธุ
ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่สวนพุทธศิลป์พระบรมธาตุนาดูน
พอดีมาเที่ยวบ้าน จังหวัดมหาสารคาม
อำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามค่ะ ด้วยความรักและศรัทธาในพระพุทธศาสนา
ครับผม
เราจึงขอความร่วมมือทุกท่านค่ะ
<laughs>
ได้โปรดรักษาความสะอาด ไม่เด็ดดอกไม้และไม่ขีดเขียน หรือทำให้เกิดรอยภายในสวนพุทธศิลป์
อันนี้เป็น พิมพ์สิบห้าอรหันต์
สวนพุทธศิลป์ขอขอบคุณค่ะ
ก็คือน่าจะมีพระ
และขอให้ท่านประสบแต่ความสุข
สิบห้าองค์นะครับ
ความเจริญด้วยเทอญสาธุ สาธุ
น่าจะใช่นะ
สาธุ
โอ้โหเป็นสวนครับ นี่น่าจะยังสร้างไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูแต่ละองค์เลยนะครับ ว่ากุนาดูนมี รูปแบบยังไงมั่ง มีพิมพ์แบบไหน นี่ครับ พิมพ์สองพี่น้องนะครับ นี่มีน้ำตก พายายมา เปิดหูเปิดตาครับ นี่นะครับ บัตรเข้า กล้องไม่โฟกัส อากาศร้อนๆจะมีไอน้ำครับ ช่วยให้เย็นๆหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวไปพูดหน้า หาฟ้า ฟ้าไหนฟ้าไหนไหนลูก ไหนเลย เดียวเลยยืนเดียวก่อน
ยืนงามๆเหยียดมือดีๆ
ทำขาแบบนั้นก็ได้ลูก
อย่าเฮ็ดปากแฉหลายอย่าแกล้งนะ
อย่ายืนตรงเอาแบบนี้ด้วย เว้ยเอาเอาก้าวขาออกดิเออเออเออ
นี่เป็นไงครับ นางงามสารคาม <laughs> ครับผม ก็ร่มรื่นครับต้นไม้เยอะ นี่ นะครับโหน้ำตกนะครับ